สะพาน กาญจนา สะพานกาญจนา เขาจะสร้างคู่กับสะพานภูมิพล ไล่ๆกันเลยนะเสร็จไล่ๆกันเลยกับสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง เชื่อมโยงหากันหมดเลยกับกาญจนาเนี่ย ภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองเชื่อมกับเส้นกาญจนา อันนี้สะพานกาญจนา วันนี้ไม่เยอะครับถือว่าน้อยนะรถ ปกติส่งความเร็วไม่ได้นะขึ้นสะพาน อันนี้ถือว่าส่งความเร็วได้สบายปกติ นู่นเนี่ยจะไปติดทางลงบางนาแหละ ติดทางลงบางนา แน่นอน สะพานนี้สูงเท่ากับ ตึก น่าจะสิบชั้นนะตรงกลางนะ หรือประมาณห้าชั้นเนี่ยไม่แน่ใจ แต่สูงมากอ่ะ แต่เก่งนะ คนที่สร้างสะพานนี่เก่ง สูงๆอย่างนี้มันสามารถสร้างได้ สร้างเทปูนในน้ำ และสวยงามเลย เชื่อมกันภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง ปู่เจ้าสมิงพราย เชื่อมโยงหากันหมด เมื่อก่อนมันมีสะพานพวกนี้นะข้ามแต่โป๊ะข้ามท่าเรืออย่างเดียวโอ้โหรอกันเป็นวัน เมื่อ น่าจะยี่สิบปีได้แล้วนะ เมื่อก่อนข้ามข้ามโป๊ะ ข้ามตรงตรงอียมอีโนมโตะ จะข้าจะมาส่งของแต่ละทีนี่รอข้ามโป๊ะข้ามเรืออย่างเดียว ข้าม ข้ามฝั่ง ก็มันจะมีแค่สะพานพระรามเก้า สะพานพระรามเก้าสะพานพระรามแปดสะพานปิ่นเกล้า ทีนี้มันสร้างมาใหม่สามสะพานสะพานกาญจนา สะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง ภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง ภูมิพลหนึ่งก็ยังไม่เสียตังค์นะภูมิพลสองก็ไม่เสียตังค์นะแต่มันเสียตรงที่ว่ามันจะมาเชื่อมกับเส้นกาญจนามันถึงเสียตังค์ สะพานเนี้ยเสียตังค์สะพานกาญจนาเนี่ยใครขึ้นมาเนี่ยเสียตังค์เส้นเนี้ย ถ้าไปลงบางนาก็ห้าสิบห้า แต่จำไม่ได้นะจากจากจากนี้ถ้าเชื่อมไปลงปู่เจ้าสมิงพรายนี่กี่บาทไม่รู้ แล้วไปลงอ่าเส้นสุขสวัสดิ์ กี่บาทไม่รู้ อันนี้สามสะพานนะฝั่งเดียวกันอ่ะแต่มันเชื่อมกันหมด สวัสดีนะครับ เอาไว้ชมคลิปหน้าต่อไป